สวัสดีครับจากช่อง GPU Channel นะครับวันนี้เราก็จะเอาการ์ดจอของตัว RX มาให้ดูนะครับเป็น RX น่าจะ 580 นะครับผมเดี๋ยวโอเคนะครับเป็น 580 8 จิกนะครับโอเคอาการเสียของเขาเดี๋ยวเราก็จะมาเห็นกันนะครับว่าอาการเสียมันเป็นแบบไหนนะครับผมโอเคก่อนที่เราจะพูดต่อก็เดี๋ยวเราให้ดูอาการเสียก่อนนะครับว่าอาการเสียของการ์ดจอตัวเนี้ยมันเป็นลักษณะแบบไหนนะครับเพื่อว่าเราก็จะได้รู้นะครับว่าเราต้องทำอะไรต่อนั่นเองนะครับ ตอนนี้เราก็เปิดมาทั้งหมด 3 โปรแกรมนะครับก็คือโปรแกรม FurMark นี่ไม่เห็นอาการนะครับโปรแกรม Heaven นี่ก็เห็นอาการนะครับส่วนโปรแกรมตัว Kombustor ตัวนี้ก็เห็นอาการนะครับเห็นไหมครับอาการเสียของเขามันก็จะเป็นเม็ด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 เหมือนตารางสี่เหลี่ยมช่องเล็กๆนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับอาการเสียของเขาเนี่ยเราประเมินแล้วนะครับว่าระหว่างชิปจอกับชิปแรมเนี่ยเราคิดว่ามันน่าจะมีปัญหาเสียที่ตัวชิป VGA มากกว่านะครับผมโอเคก็ในเมื่อเราประเมินแล้วนะครับว่าชิป VGA เนี่ยมันน่าจะเสียนะครับเราก็ จะเอาชิปตัวนี้แล้วก็คือเป็นชิปมือ2นะครับก็คือเดี๋ยวจะไปลองใส่ดูแล้วมาลอง test กันดูอีกทีนะครับว่าอาการแบบเนี้ยมันจะหายหรือเปล่านะครับแต่เราอาการแบบเนี้ยเราเคยทำการเปลี่ยนตัวชิปแรมชิปจอไปแล้วครับ แล้วมันก็หายนั่นเองครับส่วนชิปเบอร์นี้ชิปตัวนี้นะครับก็คือเป็น215นะครับลงท้ายด้วย0038นั่นเอง0910038นะครับผมโอเคก็เดี๋ยวการ์ดจอตัวนี้เดี๋ยวเราก็จะยกไปหาช่างนะครับให้ช่างดูแลให้นะครับผมโอเคอันนี้เป็นการ์ดจอของคุณรังสรรค์นะครับผมโอเคตัวนี้เราได้ทำการเสนอราคาอะไรของลูกค้าเรียบร้อยหมดแล้วครับก็เป็นชิปมือ2นั่นเองนะครับอันนี้ก็ชิปมาจากตัวเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีมัน แต่ชิปของเขาเนี่ยน่าจะใช้งานได้นะครับเพราะว่าเป็นชิปที่ยกมาจากเมนบอร์ดไหม้นั่นเองครับคือเป็นเมนบอร์ดที่สภาพไหม้นะครับก็ชิปของเขาเนี่ยก็มีโอกาสได้สูงนะครับโอเค เดี๋ยวเราก็จะลองไปทำการเปลี่ยนกันนะครับว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับโอเคเรายังไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่านะแต่เราจะ ลองดูก่อนแล้วกันนะครับแต่คิดว่ามันน่าจะเป็นตัว ชิปเบอร์นี้แหละครับว่าเป็นน่าจะเป็นชิปจอที่เสียเนี่ยแหละครับผมโอเคก็เดี๋ยวเราให้ช่างไปทำการ ถอดชิปแล้วก็เปลี่ยนชิปกันเลยแล้วกันนะครับ การ์ดจอตัวนี้เราก็เปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เราก็เตรียมใส่ thermal pad เพื่อจะทำการ test ยาวนะครับตอนนี้ก็คือเรา test ไปสักประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วก็คือผ่านแล้วนะครับไม่มีอาการภาพเป็นเม็ดเป็นทรายนะครับเราก็เลยรื้อมาเพื่อลอง thermal pad นะครับอันนี้เป็น thermal pad ไซส์ประมาณ 0.5 มิลนะครับแต่ของเขาเนี่ยน่าจะใช้ประมาณสัก 0.3 นะครับเดี๋ยวลองดูก่อนแล้วกันนะครับถ้าไม่ได้ 0.5 เราต้องหา 0.3 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชิปของเขานะครับชิปที่อาการเสียเขาเหมือนที่เราถ่ายดูเมื่อตอนต้นๆนะครับก็คือมีอาการคือ ภาพมันเป็นกรอบสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับก็คือเวลาเรา run กราฟิกเนี่ยมันก็จะเป็นเม็ดๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ run ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าตราบใดที่เรา run กราฟิกเนี่ยมันก็จะเสียเป็นแบบที่เราเห็นเลยแล้วกันนะครับส่วนตัวนี้ก็เราก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือ test ผ่านแล้วนะครับเราตอนนี้เราก็รื้อมาให้เพื่อนๆดูกันอีกหนึ่งรอบนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เราเปิด test ไปแล้วแต่ยังไม่ได้ทำการอัดคลิปนะครับอันนี้เราก็รื้อมาอัดคลิปกันเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะไป test กันให้ดูนะครับว่า ถ้าเกิดว่าใครที่มีลักษณะอาการประมาณนี้ที่เป็นกรอบๆเหมือนที่เราถ่ายให้ดูตอนต้นคลิปนะครับก็คือให้คิดได้เลยนะครับว่าตัวชิปการ์ดจอเสียนะครับไม่ว่าจะเป็น AMD หรือว่า NVIDIA นะครับ อาการเสียของเขาก็จะใกล้เคียงกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าแต่ละการ์ดในก่อนที่เราจะวิเคราะห์นะครับเราต้องประเมินดูจากเนื้อภาพก่อนนะครับว่าภาพมันแตกเป็นแบบไหนเราถึงจะประเมินได้นะครับว่าเป็นชิปจอหรือชิปแรมนั่นเองนะครับผมแต่ตัวเนี้ยผมวิเคราะห์ไว้แล้วว่าเป็นชิปจอนะครับเราก็เลยทำการเสนอเปลี่ยนลูกค้าไปเลยนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราก็จะมาลอง test กันให้ดูกันอีกครั้งนึงนะครับว่าได้หรือเปล่าแต่ เราก็ test อุณหภูมิด้วยนะครับตอนนี้เราลอง thermal pad ไปประมาณ 0.5 มิลนะครับไม่รู้จะได้หรือเปล่าถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวความร้อนมันจะขึ้นมาตอนที่เราถ่ายให้ดูนั่นแหละครับผมโอเคเดี๋ยวเราขอลองซิลิโคนแล้วไปทำการ test กันเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราก็มาประกอบเข้ากับตัวชุดที่เราจะ test แล้วนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่ามันจะสามารถ run ยาวๆได้หรือเปล่านะครับ โอเค ตอนนี้ก็คือเรายังไม่รู้นะครับว่า thermal pad ที่เราทำการใส่ไปเนี่ยมันสามารถใช้งานได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเราใช้ไปประมาณสัก 0.5 นะครับ แต่ถ้าตามสเปคของตัวนี้มันน่าจะอยู่ประมาณ 0.3 นะครับผม โอเค แสงไม่ออกเฉยนะครับ โอเค งั้นเราลองเปลี่ยนคู่กันแล้วกันนะครับ บางครั้งจอมันจะไม่ค่อย support กัน ต้องใช้ตัวแปลงเนาะ บางตัวมันเป็นตัวแปลงนะครับ โอเค ดูสิ detect ไหมครับ ไม่ปิดก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่า ไม่ถนัดนะ โอเค เอาใหม่ เปิดใหม่ เพราะว่ามัน detect driver แล้วภาพมันหายครับ ตัวแปลงบางตัวเนี่ยของเราเนี่ยมันจะใช้ไม่ได้นะครับ บางครั้งมันต้องปิดแล้วเปิดใหม่นะครับ เราก็เลยต้องเปลี่ยนสายก่อน โอเค ให้มัน detect ใหม่นะครับ เพราะว่าตัวของ DVI เนี่ยมันชอบมีปัญหาอ้อลืมไปนะครับ ตัวนี้ <laughs> DVI ของเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เวลา detect driver แล้วภาพมันเหมือน solution มันหลุดนะครับ มันจะไม่สามารถใช้งานได้ โอเค ตอนนี้เห็นนะครับ ได้ละ อันนี้ก็เป็นชิปที่เปลี่ยนนะครับ อันนี้เราย้ายมาที่ชุด test เลยนะครับผม เพราะว่าเราตรงชุดโต๊ะทำงานเราก็จะได้ทำงานต่อไปนะครับ โอเค ก็ถ้าเกิดว่ามันใช้ได้เราจะได้ test กันยาวๆเลยครับ ผมต้องการดูก่อนนะครับว่า thermal pad ที่เราใช้ไป 0.5 มิลเนี่ย มันใช้งานได้หรือเปล่า อันนี้เรายังไม่ทราบนะครับ เพื่อว่าเราต้องมา test ก่อนว่าเราใช้ thermal pad หนาเกินไปหรือเปล่า โอเค ถ้าความร้อนมันขึ้นปุ๊บนี่เราต้องรีบปิดเลยนะครับ เพราะว่า thermal pad มันอาจจะไปค้ำนะครับ แต่ถ้ามันไม่ค้ำเนี่ยเราก็จะทำการ test กันยาวๆเลย เห็นไหมครับ ไม่มีภาพเป็นเม็ดเป็นอะไรแล้ว ก่อนที่เราจะทำการ โอ้ย temp ดู temp ครับ ดู temp โอ้โห ปิดเลยนะครับ thermal pad หนาเกินไปนะครับ temp มันสูงปี๊ดนะครับ โอเค ก็น่าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าปกติถ้าเกิดเรา run โปรแกรมเนี่ย มันจะเห็นเลยนะครับว่ามันจะมีภาพเป็นเม็ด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 หรือว่าเป็นกรอบสี่เหลี่ยมที่เราได้ถ่ายตอนต้นๆคลิปนะครับผม แต่ตอนเนี้ยก็แทบจะปกติละ แต่เพราะว่าเราได้ทำการก่อนที่เราจะทำการถ่ายคลิปเนี่ย ผมได้ test ไปประมาณสักเกือบ2ชั่วโมงได้นะครับ ก็มันผ่านแล้วล่ะ เราก็เลยมาทำคลิปเลย อันนี้ก็เป็นชิปที่เราเปลี่ยนไปนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดมันไม่ผ่านเราคงไม่มาทำคลิปนะครับ ไม่ใช่มาถ่ายต่อ <laughs> โอเค พูดผิด เห็นไหมครับ ภาพกรอบที่มันเป็นเม็ดๆเนี่ยหายไปโอ้ยไม่ไหวนะครับ มันร้อนนะครับ เมื่อกี้รู้สึกว่าจะประมาณ 90 องศานะครับ ไปหวันละ <laughs> โอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราก็ต้องไปทำการลองซิลิโคนมันใหม่ก่อนแล้วกัน ไม่ได้ซิลิโคนนะครับ thermal pad ที่เราใส่ไปเนี่ย ไซส์มันหนาเกินไปนะครับหลายๆคนนะครับที่บอกว่าเปลี่ยน thermal pad แล้วทำไมเล่นแล้วดับนะครับ ก็เป็นแบบนี้แหละครับคือ เราใช้ thermal pad หนาเกินไปนะครับ มันก็เลยไปค้ำกับตัว sink มันก็เลยทำให้เราเนี่ยใช้กราฟิกไม่ได้นั่นเองนะครับ โอเค ตัวเนี้ยมันร้อนไปเราก็อันนี้เราเปิดอีกทีนะการ์ดจอยังติดอยู่นะครับ ไม่ได้เสียนะ เดี๋ยวเราต้องไปทำการแก้ไขหา thermal pad ประมาณสักไซส์ 0.3 มิลมาใส่แล้วกันนะครับผมโอเค คลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็น่าจะผ่านแล้ว ถ้าเกิดว่าใครที่มีลักษณะอาการประมาณนี้เนาะปิดก่อนเลย มีภาพเป็นเม็ดๆหรือเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ ก็ให้วิเคราะห์นะครับว่าระหว่างชิปจอกับชิปแรมเนี่ยอะไรเสียนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยชิปจอมันเสียนั่นเองนะครับ ก็โอเค ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆแล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกับคลิปงานซ่อมในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ